สีนี้เรื่องของเรื่องมันไม่จินตาไงแล้วมันโดนตีนเยอะกัดสีมันสวยมากนะที่ผมเห็นอยู่ตอนเนี้ยตามชูดอีกแล้วดี๋ยวนี่ผมโพสในกลุ่มอะตัวสีส้มไม่ใช่ในสีส้มอะแเ้านะผมก็แต่งเองกับมือหนาถ้าถ้าถ้าสุดท้ายของโพสผมมันมีนี่อยู่ในสองตัวยืนคู่กัน มันจะมีตัวหนึ่งที่ผมคิดคอนเซ็ปต์ประกอบชิ้นส่วนเองแต่แว่าเรื่องพ่นสีอะไรใ่ให้ร้านทำให้ตอนนั้นยังทำไม่เป็น

โอ้ยโดนจรวดพลังแ <Elena> รงสูบโดนอะไรวะโดนจรวดแรงของไอ้ฟอคเก้นโอ้ยจรวดอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยโอ้ยฟูตโดนระเบิดมึงเนี่ยไอ้เวนห่าเพื่อน เจอเบลกินล่าแพนเทอ,เอร์เข้าไปเหมือนเลยดิวิ <laughs> ว่งล่าแพนเทอร์เลยอะเมื่อกี้โคดรัดไปไหนวะ ไม่ไหวต้องบอแบบถ้าจะยิงกันขนาดเนี้ยมีอะไรประเคนให้ผมก่นเลยโอ้โหเลี้ยงเล่นตัวอะไรติตาแกแต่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 อยู่คนเดียวบินวนหาผมไม่หยุดเลยพวกนี้ยไปยิงสเตลลิทเออเขี้ยวง่ายกว่าผมอ ใหม่คอฝั่งเราไม่มีฟอร์คอนนะแต่สแตเลอรลิสมันเลี่ยมไม่ดีผม พอมามากเลยตอง,ต,องอตรงแบตเนี่ยหนัวมากอะ่ะจรวดโคตรเยอะอ่ะสีมันเด่น,นอ่ะ2 2> อ๋อที่มาไหของกูโอ้ที่มาไหข,ของฉัน

ไิยูแาบน,นี้โดนหนักเลยโดนหนักมากเมื่อกี้โดนลุมเต็ไมไปหมดมองอะไรไม่เห็นจริงที่ไม่ได้ตราหลักแต่ว่าโดนสกิลฟ้าาของไอ้สัาไเลเซอร์กับไอ้ท่าสารของสเตลาริสจอมันเลยสัสย่น ยัอยู่ที่ตาเรายังปกติดีอยู่ล่ะกูตาองอย่างนั้นอยู่แล้วไม่อะเดี๋ยวเดี๋ผมหลุดโพสิชันไปแล้วโอ้ Hãy hay quá Dạ, phải này là À, team Malay Nghĩa một có tay phi đi ทิ่มมาแล้งกูเนี่ย <Pan aka. S 1> สันได้กันเลยเอาละ าไม่ไหวไม่ไหวอันนี้ไม่ไหวโอ้กูเล่นอะไรกูเนี่ยเขาหลบบัง อ่าเดียวเองเหมือนเพนเทอร์เขาจะเล่นไม่เป็นนะศูนย์สี่แล้วนะ <in> รู้เปล่าวะบอลเลือก์ฝั่งนู้นไม่อะไรเลยฝักเราจะตายฟีบ่อยกับผมโดนตัวปืนมันล่า <are> ผมก็ทำอะไรมากไม่ได้ ไม่โดนอ่งี้แล้วเล็งตัวไหนอยู่เมื่อกี้จะเอาไอ้แพนเทอร์แต่ว่าป้าวมันหลุดมันจะตาย,ยแล้วแพนเทอร์เขาโอ้โหตัวยิยงแม่เอาใหญ่เลยครับเนาน For a backline ambush. <laughs> Focus on the target. Defense mode. Stabilizing. <coughs>

อัดผูเข้ามุมเลยเมนนื่ี้พอแล้วรีบไปลุยต่อฮะเกินถ้ามันไม่โดนก็หยุดปั่เด้ตัวาต่ันจะไปโดนเองไหม จะตายแล้วโวยโดนล่าแต้มวยอร้องโอ้ ก็เลยกันวะเจตามันดูแบ้อ่ะทำไม่ได้ก็จะไปตามมันโฟกัสผมนี่ อ๋ออยู่ตรงไหนกันเห็นผมไหมสแล้วกาว้าเกือบตายแล้วขอบคุณครับเด่งวะสุดท้ายเชวเชียร์ผลิตขับคาบเลยจริงๆขอบคุณครับมากๆเลยไม่ไหวเอา อื้ยสวยจ poem. ัดพอมีเติมแดงข้างบนเตทเหมือนอะไรเนี่ยเหมือนอะไรนะอินเดียหรอหนังอินเดีย